สวัสดีค่ะ こんにちはอากิค่ะ
สวัสดีค่ะคอนนิจิวะ ฮารุค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนชี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อน
นี่ฮารุพี่มีเรื่องจะบอกอ่ะพี่อยากถ่ายวิดีโอนี้มานานมากแล้ว
วิดีโออะไร
ก่อนหน้านี้ฮารุอ่ะถ่ายวิดีโอ TikTok ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ถ่ายไปเยอะมากเลยว่าแต่วิดีโอไหนนะ
นี่ไงหมอนนี่ไงฮารุเนี่ย
อ๋อแนะนำหมอนซีคอ Pillow Soft L ใช่ไหมล่ะก็มันใกล้วันแม่ของไทยแล้วด้วยซื้อหมอนเป็นของขวัญให้คุณแม่ล่ะเป็นยังไง
เดี๋ยวเธอจะขายตรงนี้ไม่ได้
เอ้าอันนี้ไม่ใช่คลิปขายของผ่าน YouTube หรอ
ไม่ใช่จ้าฉันก็แค่อยากจะลองหมอนนี้เท่านั้น
อ๋อก็พี่อากิอะยังไม่ได้ลองใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ก็วันนั้นนะพี่เห็นว่าฮารุถ่ายกับพี่เอมี่สองคนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยเออฉันก็อยากจะถ่ายบ้างไม่เห็นเรียกมาเลย
อันนี้โกรธใช่ไหม
ไม่ได้โกรธ จริงก็มันน่าสนใจนี่นาก็อยากจะถ่ายด้วย
อ้าวแล้วอันนี้คือถ่ายวิดีโอแค่ตอนนอนใช่ไหมแล้วเรียกฮารุมาทำไมฮารุก็มีอย่างอื่นต้องทำนะ
นานานาก็มาถ่ายกับพี่ก่อนก็พี่อยากจะลองหมอนนี้นี่นา
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะก็หมอนนี้เนี่ยเป็นหมอนของบริษัท C Inc นะคะแล้วก็สามารถซื้อได้ที่ไทยด้วยที่ร้าน
อืม
Muto Medical ค่ะ
หุยสุดยอดเลยอ่ะเป็นหมอนนำเข้าจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่หมอนนี้เนี่ยเป็นหมอนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย
อืมอุ้ยแล้วหมอนเนี้ยเป็นหมอนแบบไหนหรอ
ด้านในของหมอนนะคะจะใช้วัสดุที่ชื่อว่า C-Core TD ค่ะโดยไส้ในของเขาเนี่ยจะทำมาจากโพลีเอทิลีนที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษโดยบริษัท
อืม
C Inc นั่นเองค่ะซึ่งโครงสร้างของเขาเนี่ยจะเป็นโครงสร้างแบบ3มิติค่ะ
อืมอุ้ยขอลองจับหน่อยดิเฮ้ยนุ่มมากเราข้างในนี้มีสองอันใช่ไหม
ช่างสังเกตมากก็คือข้างในนี้นะคะจะเป็น2แผ่นประกบกัน2อันแบบนี้ซึ่งคนที่ชอบหมอนต่ำก็มีนะสำหรับใครที่แบบชอบนอนแบบต่ำมากๆก็สามารถดึงออกไปเลยแผ่นหนึ่งให้มันเตี้ยไปเลยหรือว่าใครืที่ชอบนอนหมอนสูงขึ้นมาหน่อยนะคะก็สามารถหาผ้าหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยมายัดใส่ตรงกลางไส้อย่างนี้นะคะถ้าใครชอบแบบสูงมากๆก็ยัดใส่ไปเลย1ผืน2ผืนใส่ไปได้เลยมันก็จะปรับได้ตามความใจชอบของเราเลยคืออยากนอนสูงเท่าไหนใส่ไปเลยค่ะทุกคนก็คือมันก็จะ
อ ม อืม
สูงขึ้นมาให้เราเห็นแบบชัดเจนเลย
อ๋ออ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบไหนดีอ่ะเราก็ต้องลองนอนก่อนใช่ไหมแบบธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวให้ฉันอธิบายให้มันจบก่อนไหมเธอ
อ้าวยังไม่จบเหรอ
ยัง
โอเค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 แล้วไงต่อ
จะพูดต่อจากเรื่องเมื่อกี้นะคะหมอนใบนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากๆ
อืมเอ้ายืดหยุ่นสูงนี่คือยังไงเหรอ
มันมีความยืดหยุ่นสูงมากๆก็คือข้อดีหลักๆเนี่ยมันก็คือสามารถคืนสู่สภาพเดิมแบบได้ง่ายมากๆแล้วก็สามารถพลิกตัวได้ง่าย
อื ม
smooth สุดๆเลยค่ะทุกคน
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหมอนนะมีความแตกต่างแบบนี้ด้วยอืมแต่แบบตอนที่พี่นอนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองอะนอนแบบไหนดิ้นหรือเปล่าแต่ค่อนข้างจะดิ้นนะคิดว่า อืมพอแล้วพอแล้วพอแล้วนอนดีกว่า งั้นถ้ารู้จักเวลาให้หน่อยสิสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้
ได้งั้นเดี๋ยวเราพาพี่อากิไปนอนกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันเลย
โอเค พร้อมนอนแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวหนูตั้งเวลาแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะ ฝันดีจ้า
ฝันดีจ้า
ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่อากิกำลังนอนอยู่เดี๋ยวเราจะพาไปดูพี่อากิกันว่าตอนนี้แกนอนสบายแค่ไหนนะคะ ทุกคนไปกันเลย นี่นะคะทุกคน นี่ เราสบายมาก ก็ชิบะหนึ่งกลุ่ม เดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะคะ ทุกคนว่าเหลือกี่นาที นี่นะคะทุกคนยังเหลือตั้ง 23 นาที แต่ว่าพี่อากิยังไม่ตื่นเลยแสดงว่าหมอนี่มันนอนสบายมากๆ งั้นเดี๋ยวเรามากดปิดเวลากันเลยดีกว่า โอเค เราปิดเวลาไปแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะปล่อยให้พี่อากิเขาได้นอนพักผ่อนไปก่อนนะคะ ทุกคน ให้แกได้นอนแบบสบายๆสักหนึ่งกลุ่ม
ฮารุฮารุอยู่ไหน
อยู่นี่ มีอะไร
ไม่ถึงชั่วโมงอีกเหรอ
2 ชั่วโมงแล้วจ้า
2 ชั่วโมง
ใช่ นอนไป2 ชั่วโมงแบบเต็ม
อุ้ยจริงเหรอโกหกปะเนี่ย
ๆ ไม่ได้โกหก นี่กะจะไม่ทำงานแล้วใช่ไหม
อืมเอ้าแล้วนาฬิกาจับไว้วางตรงเนี้ย
หนูเอาออกไปแล้ว มันเหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะครบ1 ชั่วโมงแล้วพี่ยังไม่ตื่นเลย หนูก็เลยปล่อยให้พี่นอนไปเลย2 ชั่วโมงเต็มๆ
เหรอเออ
ไปถ่ายคลิปจบได้แล้ว
เอาไปด้วยนะ
เอ้ยไม่ได้ต้องซื้อก่อน 3,000 มา ไปซื้อ
เอาไปด้วยนะ
พี่อากิหลังจากที่ลองใช้แล้วเป็นไงบ้าง
หลังจากที่ลองใช้1 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงจ้ะ
2 ชั่วโมงก็ได้ หลังจากที่ลองใช้2 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกดีมากๆเลย อยากจะนอนต่ออีกยาวๆ นอนต่อได้ไหม
ไม่ได้ต้องซื้อแล้วไหมอันเนี้ย
อุ้ย
ซื้อเปล่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
หมอนใบนี้เนี่ยราคาแค่ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
เฮ้ยแพงมากนี่
มันไม่แพงเลย อันนี้มันเป็นหมอนคุณภาพ ซึ่งมันคุ้มค่ากับราคามากๆ เพราะปกติเนี่ยคนเรามันก็ต้องใช้หมอนในการนอนทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะแล้วก็ถ้าใช้ทุกวันเป็นเวลา2 ปีเนี่ยจะเป็นกี่วัน
กี่วันเนาะ700 20ปะ
730จ้า
อ้าวเหรอ
ใช่ 730 วันนี่ตกวันละแค่4 บาทเองนะทุกคน
อืมหุย4 บาทนี่คือยังซื้อน้ำไม่ได้เลยนะเนี่ยถูกอ่ะ
ใช่ มันถูกแล้วก็คุ้มมากๆ เพราะว่า 730 วันตกวันละ
อืม
4 บาท ใช้แล้วนอนได้แบบดีขนาดนี้ก็คือมันคุ้มค่าที่แบบจะลงทุนในการซื้อหมอนใบหนึ่งมากๆ
อื ม อุ๊ยเลิศอะถ้า4 บาทแบบรู้สึกดีขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วแหละ
ใช่ทุกคนห้ามพลาดเลยใครที่แบบนอนหลับยากนะต้องซื้อแล้วหมอนใบนี้คุ้มมากๆ
ใช่ค่ะโอเคฉันพร้อมเปย์ค่ะอือหือนี่ใช้แค่2 ปีนะปกตินี่ใช้หมอนนานกว่านี้นะเนี่ย
ใช่อันเนี้ยเนี่ยคือสามารถใช้ได้ตลอดเลยปกติพี่อากิใช้หมอนเราใช้ประมาณกี่วันประมาณนานเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยน
อืม อืมก็ปกติใช่ไหมก็ถ้ามีกลิ่นหรือว่าเริ่มเก่าเนี้ยก็เปลี่ยนแล้ว
อันเนี้ยเนี่ยคือหมดห่วงเรื่องกลิ่นไปได้เลยทุกคนเพราะว่า
อืม
อันเนี้ยเนี่ยคือระบายกลิ่นได้ดีมากมากระบายกลิ่นอะไรระบายอากาศ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละระบายอากาศหมอนใบเนี้ยเนี่ยระบายอาก
เตือนก่อนเตือนก่อน
ขอโทษค่ะทุกคนหมอนใบเนี้ยเนี่ยระบายอากาศได้ดีมากๆหมดห่วงเรื่องกลิ่นไปได้เลยทุกคนแล้วก็
อืม
นอกจากนี้นะยังทำความสะอาดได้ง่ายด้วยเพียงแค่แบบใช้น้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นเนี่ยล้างทำความสะอาดนะคะทุกคนตากในที่ร่มได้เลยแล้วก็สามารถเอากลับมาใช้ได้เลยง่ายมากๆ
อุ้ยสุดยอดอะพร้อมเปย์แล้วเอ้ยว่าแต่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเลยแบบทุกวันยุ่งมากๆออนไลน์ได้ปะ
ใช่ตอนนี้นะคะทุกคนฮารุเนี่ยได้ทำคลิปลง TikTok ไปแล้วด้วยใครที่แบบสนใจหรือว่าอยากไปหาซื้อเนี่ยเราสามารถซื้อได้ในช่องทาง
อื ม
TikTok Shop แล้วก็ Lazada นะคะส่วนลิงก์เนี่ยเดี๋ยวฮารุจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสามารถกดจิ้มลิงก์ไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ
อุ้ยสุดยอดมากค่ะ
ใช่ ห้ามพลาดทุกคนจิ้มเลย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะอย่าลืมไปซื้อหมอนเพื่อสุขภาพกันนะคะทุกคนราคาดีแล้วก็เหมาะสมกับคุณภาพของหมอนมากๆใช่แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ใช่ค่ะเลิศ
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคอมเมนต์โตโมมาเตมัส
บ๊ายบา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
ย ไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย
ย ยังต้องทำงานอยู่ค่ะกลับมาก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย
นอนแล้วค่ะไปหนีนอนแล้วค่ะบ๊ายบาย